สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ทักษะการสื่อสารในที่ทำงานเนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย และในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า จะทำยังไงให้เรากลายเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมในองค์กรได้ ไม่ว่าจะเป็นการคุยงานกับหัวหน้า เพื่อนร่วมทีม หรือว่าลูกน้องของเราเอง บางทีมันก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ง่าย ๆ หรือมีความรู้สึกแบบเอ่อติดติดขัดขัดๆเกิดขึ้นมาคำถามก็คือ แล้วเราจะรับมือกับความท้าทายพวกนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ คืออย่างนี้ครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ การสื่อสารที่มันพลาดไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญส่วนตัวนะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยกับความสำเร็จของงาน แล้วก็เป้าหมายขององค์กรโดยรวมด้วย เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องนี้เลยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า การสื่อสารให้มีประสิทธิภาพเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่พรสวรรค์นะครับ แต่มันคือทักษะที่เราเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนกันได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูเคล็ดลับในการสื่อสารใน สาม ทิศทางหลักๆ ในที่ทำงานกัน และนี่คือกรอบความคิดที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆเลยครับ คือเราจะมองการสื่อสารเป็น สาม ทิศทางหลักๆ นั่นก็คือการสื่อสารกับหัวหน้า หรือที่เราเรียกว่าการจัดการขึ้นบน การสื่อสารกับทีมงานหรือลูกน้อง หรือการจัดการลงล่าง และสุดท้ายก็คือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือการจัดการแนวราบนั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ สอง ทิศทางแรกกันก่อนเลย ซึ่งเป็นเหมือนกับรากฐานสำคัญในการทำงานของแต่ละคนเลยนะครับ นั่นก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเรา โอ้โห สไลด์นี้ให้ขั้นตอนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้า ลองสังเกตดูนะครับว่าหัวใจของมันเนี่ยไม่ใช่การประจบสอพลอเลย แต่คือการสร้างความไว้วางใจ ผ่านการทำงานของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยผลักดันไอเดียของหัวหน้าให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่มันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นเหมือนสมบัติของทีมจริง ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่หัวหน้าทุกคนมองหาอยู่แล้วครับ เอาล่ะ พอเราจัดการความสัมพันธ์กับข้างบนได้แล้ว ทีนี้ลองมาดูในแนวราบกันบ้าง นั่นก็คือเพื่อนร่วมงานของเรานั่นเองครับ สไลด์นี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ พฤติกรรมในเชิงบวก อย่างเช่น การรับผิดชอบงานของตัวเอง การให้เกียรติ แล้วก็รับฟังความเห็นที่แตกต่างเนี่ย มันจะช่วยสร้างทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลย ในทางกลับกันนะครับ พฤติกรรมอย่างการโยนความผิด หรือการไม่ยอมรับคนอื่น ก็จะสร้างแต่ความขัดแย้ง แล้วก็ทำให้บรรยากาศในการทำงานมันเสียไปหมดเลย เอาละครับ ทีนี้เราลองมาสวมหมวกอีกใบกันบ้าง มาดูในมุมของคนที่เป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้า ว่าเราจะสื่อสารกับทีมงานยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด รากฐานที่สำคัญที่สุดของการเป็นผู้นำเลยนะครับ หนีไม่พ้นคำว่า ความไว้วางใจครับ ซึ่งมันสร้างขึ้นมาได้จากการกระทำที่จริงใจ มีความยุติธรรม ไม่ลำเอียง กล้าที่จะยอมรับผิดเมื่อทำพลาดไป และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การรักษาผลประโยชน์ที่ทีมของเราควรจะได้รับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำให้ลูกน้องเกิดความศรัทธา แล้วก็พร้อมที่จะทำงานไปกับเรา นอกจากเรื่องความไว้วางใจแล้วเนี่ย ผู้นำที่ดีก็ต้องเป็นแบบอย่างให้ทีมเห็นด้วยนะครับ เริ่มจากการทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีก่อนเลย มีศิลปะในการวิจารณ์ คือชมในที่แจ้ง แต่ว่าเตือนกันในที่ลับ เพื่อเป็นการรักษาหน้าตาของทีมงาน และข้อนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับ คืออย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาด เพราะว่ามันมักจะนำไปสู่ความผิดพลาดได้ง่ายมากๆ และสุดท้ายเลย การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในทีมด้วยทำให้พวกเขารู้สึกว่าเข้าถึงเราได้ง่าย ๆ อาจจะเริ่มจากการชวนคุยเรื่องทั่วไปบ้าง มอบหมายงานให้มันเหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคน แล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีในทีม สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานร่วมกันที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ครับ ทีนี้เราจะขยายมุมมองของเราออกไปนอกองค์กรกันบ้างครับ เพราะว่าในโลกการทำงานทุกวันนี้เนี่ย การสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย กุญแจสำคัญในการทำงานร่วมกับองค์กรข้างนอกก็คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่มองอีกฝ่ายเป็นพันธมิตรครับ ไม่ใช่แค่คู่ค้า ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งความโปร่งใส ความยืดหยุ่น แล้วก็การแสดงให้เขาเห็นว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ และสร้างประโยชน์ร่วมกันอย่างแท้จริง เอาล่ะครับ เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของการสื่อสารในที่ทำงานเลย นั่นก็คือการรับมือกับความขัดแย้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าความขัดแย้งคืออะไร จริงๆ แล้วมันก็คือสภาวะที่คนเรามีเป้าหมายหรือความต้องการที่ไม่ตรงกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆ ที่เกิดขึ้นได้ในการทำงานร่วมกับคนอื่นครับ พอเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วเนี่ย คนเราก็จะมีพฤติกรรมในการตอบสนองอยู่ ห้า รูปแบบหลักๆ ครับ คือการหลีกเลี่ยงปัญหาไปเลย การยอมเพื่อรักษาสัมพันธ์ การแข่งขันเพื่อเอาชนะ การประนีประนอมที่ต่างฝ่ายต่างก็ต้องยอมเสียอะไรบางอย่าง และสุดท้ายคือการร่วมมือกันหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนครับ สไลด์นี้สรุปได้ดีมากเลยครับ คือถ้าเราใช้วิธีบังคับหรือว่าแข่งขันกันเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันก็มักจะเป็นแบบ win lose คือมีคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งเสีย ซึ่งมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเลย แต่ถ้าเราเลือกที่จะร่วมมือกัน เราจะสามารถสร้างผลลัพธ์แบบ win-win ที่ทุกฝ่ายแฮปปี้ได้ครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาความขัดแย้งเลยครับ เป้าหมายมันไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน ซึ่งมันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆ ฝ่าย แล้วเราจะสร้างทางออกแบบ win-win ได้ยังไง สไลด์นี้ให้แนวทางที่ชัดเจนมากเลยครับ หัวใจของมันก็คือการเปลี่ยนมุมมอง จากการต่อสู้กันเอง มาเป็นการร่วมมือกันแก้ปัญหา โดยเริ่มต้นจากการเปิดใจ คุยถึงความต้องการที่แท้จริง แล้วก็ใส่ใจในผลลัพธ์ของอีกฝ่ายให้เหมือนกับของตัวเองครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ตั้งแต่การสื่อสารขึ้นบน ลงล่าง แนวราบ ไปจนถึงการรับมือกับความขัดแย้ง ตอนนี้ทุกคนน่าจะมีชุดเครื่องมือ แล้วก็กรอบความคิดที่สมบูรณ์สำหรับการสื่อสารในที่ทำงานกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า จากทักษะทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีข้อไหนที่รู้สึกว่า เออ พรุ่งนี้น่าจะลองเอาไปปรับใช้กับการทำงานดูบ้าง เพราะการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นจากการลงมือทำทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละครับ